สวัสดีครับ สวัสดีครับนะคนวันนี้เราก็อยู่ที่ ปีกกานะครับ ปีกกา เราอยู่ที่สะพานปีกกาเนาะไม่ได้มานานแล้วเขาก็ลอกผักตบออกหมดแล้ว ลอกผักตบออกแล้วเนาะนะคนเนาะ ลอกผักตบแล้วแต่ลมแรงมากครับนะคนลมหนาวลมหนาวมาแล้ว มีเรือยกยออยู่โน่นครับนี่หนึ่ง กำลังล่องมาเรื่อยๆเนาะ เรือยกยอกำลังล่องมาเรื่อยๆครับนะคน เขาก็ได้เยอะเหมือนกัน เอาไปลุ้นไปชมกันครับว่าจะมีตัวหรือไปลุ้นไปชมกันครับ จะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ น้ำอย่างสวยครับ น้ำสวยมาก น้ำสวยมากครับนะคน ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าเด้อนะคนเด้อ ยกยอมือนี้จะมีตัวบอลมแฮงลมแฮงพี่น้อง ลมแรงมาก เป็นยังไง นั่นดินั่นดิโอ้ปลานิ่นหน่อยพี่น้อง ปลานิ่นน้อยปลานิ่นน้อย เออปล่อยมันไปซะพี่น้อง โอ้ยลมไหมพี่น้องพัดย่อเขาปลิวไป ปลิวซ้ายปลิวขวาอยู่พี่น้อง ลมแห้งครับ ลมแห้งครับพี่น้องลมแห้งครับอ่ะ เสียงลมไหม ลมโมเมนต์คือคอยเลยพี่น้องเลยมึงตะหนามเลย ลมแห้งครับเกี้ยงแงพี่น้องมึงต้นกล้วยมึงอะว้าโคน เออต้นกล้วยมึง ต้นกล้วยเพราะต้นกล้วยพี่น้องแห้งคักแห้งแงพี่น้องมีคลองเรา อันนี้จะเป็นบ่อปลากระพงครับนี่ อยู่ตรงนี้ก็เป็นบ่อปลากระพงไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่า โน่นเรือยกยออยู่ไกลโน่น ยังไม่ใกล้เรา ยังไม่มาใกล้ ยังมีโอกาสอยู่ครับนะคน โอ้ยลมสุดยอดครับลมสุดยอดแล้ววันนี้ ไม่รู้จะหมานหรือเปล่าวันนี้หมานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคน ลองลุ้นไปด้วยกันครับ มีตัวเยอะมีตัวน้อย มีปลาน้อยและมีปลาใหญ่ โอ้โหเงียบกริบเลยนะคน เงียบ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  ยังเงียบอยู่ ลมนั่นอย่างแรงครับนะคนนี่แหละวันนี้ ลมหนาวมันมาแล้วนะคนลมหนาวมาแล้ว เหมือนน้ำไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ น้ำไม่ไหลน้ำไหลหรือไม่ไหลก็ไม่รู้ เพราะว่ามันลมแรงอะนะคน ลมแรงแล้วไม่รู้ว่าน้ำไหลหรือไม่ไหลเนาะ เออตายตายนะคนนี้ ลมโคตรแรงเลย สุดยอดสุดยอดครับนะคนวันนี้ ลมคักลมเหนียน้องเอ้ยลมคักลมเหนีย แต่กี่มานประมาณ อยู่ถือคนนิดหน่อยสองโตลมไหม คักลมเหนียเนาะพี่น้องเนาะ ลมสุดยอดลมสุดยอดครับนะคนนี้ ลมคักลมเหนีย ปลาก็ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีปลาเลย ปลาไปไหนหมด ปลาจักไปไสเบิดพี่น้องเอ้ย ปลาแหม ปลาจักไปไสเบิดพี่น้องเอ้ย ปลาแหม มื้อนี้ลมสุดๆ พี่น้องเอ้ย ลมแฮงคักแฮงแน่เนาะ ลมแฮงโพด ลมคักลมแน่ จะหมานบ่ เอ้ยเนาะ ลมหยังคักแน่คักแน่แท้พี่น้องเอ้ย ปลาหยัง ปลาหยัง ตึกๆ แล้ว ตึกๆ แล้วพี่น้อง นั่นๆ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน เอ้ย ตะเพียนตัวงาม ตะเพียนตัวงามพี่น้อง เอ้ย ตะเพียนตัวงามพี่น้อง นี่ เรียบร้อย ตะเพียนตัวงามๆ เออ นึกว่าสิบ่มีปลาให้แล้วพี่น้อง นึกว่าจะไม่มีปลาให้แล้ว นึกว่าจะไม่มีปลาให้แล้วนะคน ตะเพียนงามๆ อยู่ แก้ม โอ้ย ดีด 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 ตะเพียนงามๆ ครับ ตะเพียนงามๆ อุ้ย ลมคักแน่เนาะพี่น้องเนาะ ลมก็ดี ลมโพดลมโพเนาะ ลมคักลมแน่ นี่เราอยู่ที่คลองสกัด 80 เด้อนะคน นี่เราอยู่ที่คลองสกัด 80 เด้อนะคน โอ้ย เป็นสูตรได้ล่ะพี่น้องเอ้ย ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ ครับ มีโต บ่มีโต พอมีโตงามๆ เห็นบ่ เงียบกริบ เงียบกริบพี่น้อง เงียบกริบ ปลา โอ้โห เงียบได้ใจมาก ปลาบ่ค่อยขึ้นปานใดพี่น้อง มื้อนี้ มันอากาศมันหนาวบ่ อากาศมันหนาวพี่น้อง อากาศมันหนาว อากาศมันหนาวครับ อากาศมันหนาวพี่น้อง ลมหนาวมาแล้ว ลมก็แรงโคตรๆ ลมแรงจัดมากนะคน แดดก็ไม่ค่อยมี โอ้ย ลมสุดๆ เลย โอ้ วันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้นะคน ลมแฮงคักแฮงแน่เนาะ เนาะ ลมแฮงคักแฮงแน่เนาะพี่น้องเอ้ย ปลาก็จักสิมาบ่มาดอก นั่น เงียบกริบ ปลาก็ดี บ่มีฮอดโต โอ้ย แดดก็บ่แดด น้ำก็บ่ไหลพร้อมพี่น้องบัดนี้ เนี่ย มื้อนี้เป็นมื้ออิหยังล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มันเป็นมื้ออิหยังล่ะพี่น้อง มาลมแฮงลมคักลมแน่แท้ว่า โอ้ย จะให้ข้อยได้ปลาตะเพียนตัวเดียว ลมคักลมแน่เนาะ ให้ข้อยได้ปลาตะเพียนตัวเดียวนี่บ่ เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง ปลามีบ่ บ่มีปลา เงียบกริบอิบลิบ ตายบาดนี้พี่น้อง แบบนี้มันก็บ่ไหวเด้เนาะ หาคน แบบนี้มันสิคือบ่ล่ะพี่น้อง แบบนี้มันสิคือบ่ล่ะพี่น้อง คือลมคักลมแน่แท้ ปลาก็บ่เข้า เป็นจั่งใดวะพี่น้อง คักๆ โอ้ย ลม แดดก็บ่มีพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย ลมแหม แต่เสื้อผมโลดพี่น้อง ปลิวคักปลิวแน่เนาะ ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ลมคักลมแน่มื้อนี้ จักสิเป็นจั่งใด โอ้ย ลมคักลมแน่เนาะพี่น้อง ลุ้นต่อคือเก่าพี่น้องเอ้ย เนาะ สู้กันไปเนาะ สู้ๆ กันไปนะทุกคน สู้กันไป สู้กันไป โอ้ บ่มีปลาจักโต เรียบร้อยมื้อนี้ คักนะ ยกจั่งใดก็บ่มีปลา <laughs> โอ้ย ปลาไปไหนหมด ปลาไปไหนหมด ปลาหายไปไหนหมด ปลานี่ มื้อบ่หมานก็บ่หมานจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เจอทั้งลม ออกมาแล้วลมแฮงคัก โอ้ย สุดยอด ออกมาแล้วลมแรงมาก เป็นวันอะไรนี่ เราไม่ออกเป็นอาทิตย์ เพิ่งมาออกเนี่ยนะคน มันเจอลมเลย ดูดิ เงียบกริบ ปลาไม่มีเลย ปลาไม่เข้าเลย ปลาไม่เข้าเลยนะคน ปลาไม่เข้าเลย เงียบได้ใจมากนะคน เงียบได้ใจมาก ปลาวันนี้ โอ้ย เป็นไงพี่น้อง เงียบกริบ ปลาไม่มีสักตัว ยกบาดใดก็บ่มี มื้อบ่หมานก็บ่หมานคักบ่หมานแน่เนาะพี่น้อง ยกจั่งใดก็บ่เข้าปลาแหม โพดคักโพดแน่ มาลุ้นไปนำกัน มาลุ้นไปนำกันพี่น้อง มีโตจักโตล่ะมื้อนี้ นั่นดิ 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 โอ้ย คางดำ หนีบ่พ้นคางดำอีหลีตัวนี้ อ้าย คางดำก็เอา จัดการพี่น้อง คางดำก็เอาพี่น้อง คางดำก็เอา จัดการ จัดการ ดีก็บ่มีโตพี่น้อง ดีก็บ่ได้โตเนาะ คางดำ ลุ้นต่อ ลุ้นต่อนะคน จะมีตัวไหม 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 ลุ้น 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 ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้อง ลมคักลมแน่ เอ้ย คางดำ เอ้ย โอ้ย ให้กินแต่คางดำพี่น้อง ให้กินแต่คางดำอย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> ให้กินแต่คางดำอย่างเดียวเลยพี่น้องตอนนี้ โอ้โห ให้กินแต่คางดำอย่างเดียวพี่น้อง สองครับ สอง คางดำ โอ้ย สุดยอด มาลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อนะคน เรือซิ่งมาแล้ว วันนี้ได้ยินเสียงเรือซิ่ง น้ำกระจายมาแล้ว น้ำกระจายมาแล้วครับนะ น้ำกระจายมาแล้วครับ น้ำกระจายมาแล้ว มีอะไร มีอะไร โอ้ย คางดำอีกแล้ว โอ้โหย น้ำกระจายมาแล้วนะคน น้ำกระจายมาแล้ว น้ำกระจายมาแล้ว แบบนี้ โอ้โห น้ำกระจายมาเลย เรือซิ่งน้ำกระจายมาเลย เรือซิ่งน้ำกระจายมาแล้วนะคน โอ้โห ยอด สุดยอด รอชมครับนะคน โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ได้ยินแต่เสียง นะคน ได้ยินแต่เสียง อื้อหือ โอ้ย นะคน โอ้ย มาแล้ว มาแล้วนะคน โอ้ย ดูน้ำจะกระจายทางไหนนะคน โอ้ย นะ โอ้ย น้ำกระจายนะทีนี้ น้ำกระจายเลย อยู่ไหนนะคน น้ำกระจายเลย โอ้ เราไปไว้ข้างๆ โน้น เอาไปไว้ข้างๆ นะ ดับเครื่องโน่นแล้ว ไม่รู้วิ่งกลับหรือเปล่า นะ โอ้ยเนาะ คนอย่างนี้แหละ อุปสรรคเยอะแยะนะคน แต่ละวันไม่เหมือนกัน ไปแล้ว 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 อยู่ไหนละปลา มิดสิมดิมเลย มิดซีดีเลย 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 ได้แต่คางดำ ปลาตะเพียนเนาะพี่น้องเนาะ คางดำกับปลาตะเพียน โอ้ มิดซีดีเลย เรือซิ่ง น้ำก็งามงามคักพี่น้อง มาลุ้นต่อพี่น้อง ลุ้นต่อ ลุ้นต่อ น้ำก็งามคัก น้ำงามงาม เรือซิ่งผ่านไปก็เงียบคือเก่า เรือซิ่งผ่านไปก็เงียบเหมือนเดิม เรือซิ่งไม่มาก็เงียบอยู่เหมือนเดิม เรือซิ่งผ่านไปก็เงียบคือเก่า โอ้ย ยอดพุ้น ได้ยินแต่เสียงเนาะ ได้ยินแต่เสียงเนาะ ปลาเงียบคักเงียบแน่แท้ ปลาแม่พี่น้อง เงียบคักเงียบแน่เนาะ ปลาก็ดี โอ้ย สิไปคลองใดล่ะพี่น้อง เอาสิไปคลองไหนล่ะ ถึงจะหมาน เฮาจะไปคลองใดล่ะพี่น้อง จั่งสิหมาน เฮาสิไปคลองใดล่ะ จั่งสิหมานปลา เงียบกริบอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปหลายสะพานอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันเงียบคักเงียบแน่เนาะ ย้ายไปจักสองสามสะพานพู้นละ เบิ่งทรงแล้ว สะพานเดียวคือสิบ่ได้ปลา สะพานเดียวคือสิบ่ได้ปลาพี่น้องเอ้ย ผมว่าสะพานเดียวนี่คือสิบ่รอด <laughs> คือสิบ่หมานดอก เบิ่งทรงแล้ว ปลามันก็นิ่งคัก หรือมันลมหนาวบ่ อากาศมันเปลี่ยนบ่พี่น้อง เนาะ โอ้ ปลาอยู่ในป่า ปลาอยู่ในป่าอย่างเดียว ลมหนาวมันมาบ่พี่น้อง อากาศมันเปลี่ยนเนาะ อากาศเปลี่ยน ปลามันก็เลยบ่ค่อยล่อง ลองดู ลองดูนะคน ไม่รู้จะหมานแค่ไหนละวันนี้นะ คลองนี้ เดี๋ยวผมจะสรุปผลงานให้ดู เดี๋ยวสรุปผลงานให้ชมกัน ว่าได้เท่าไหร่ ผลงานเราคลองนี้ คลองนี้ผลงานเรามีเท่าไหร่ ยังไม่แน่ใจ นั่นดิ นั่นดิ คางดำ กลับมาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว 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 คางดำเหมือนเดิมพี่น้อง คางดำเหมือนเดิม มาอีกแล้ว คางดำเหมือนเดิม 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 กลับมาอีกแล้ว โอ้ เรือซิ่งกลับมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ขี่ไปแล้วก็ขี่มาพี่น้อง มาบิดน้ำใส่เฮาอีกพี่น้องเอ้ย น้ำกระจายแล้วมาบิดน้ำใส่เฮาอีก โอ้ย ผมละงึดหลาย กวนคักกวนแน่เนาะ ขี่ไปแล้วก็ขี่มาพี่น้อง ตาย ตายพี่น้องเอ้ย ขี่ไปแล้วขี่มาพี่น้อง พู้นไปแล้ว ขี่กลับไปขี่กลับมา จักขี่ไปหยัง โอ้ บ่เข้าใจเนาะ คนเนาะ จักขี่ไปหยัง ขี่กลับไป เดี๋ยวไปสรุปผลงานเบิ่งเนาะ สรุปผลงานกันเลย สรุปผลงานกันเลยเนาะนะคนเนาะ ผลงานของคลองนี้ น่าจะไม่ได้ตัวอีกแล้วแหละ ผมว่าเนาะ ถ้าเรือซิ่งแบบนี้แล้ว มาบีบน้ำใส่เราอีกไหม บีบน้ำใส่เราไหม ผ่านมาแล้วมาบีบน้ำกระจายเลยเต็มหน้าเลยนะคน กวนครับ ยังเด็กน้อยอยู่เด้พี่น้อง มันรุ่น นี่ คลองแรกเฮา คลองแรกเราได้คางดำใหญ่ๆ อยู่นี่ คางดำ และตะเพียนนี่นะคน ปลาน่าจะอยู่ที่ 14-15 ตัวได้มั้งนะคน ประมาณนี้นะคน คลองแรกเราไม่หมานเลยเนาะนะคนเนาะ นี่คลองแรกอย่างนี้แหละ วันที่ไม่หมานก็ไม่หมานเนาะ วันที่ไม่หมานก็ไม่หมานอย่างนี้แหละนะคน บรรยากาศ ให้ชมบรรยากาศนี่ ปากคลอง ถือว่าน้ำดีครับ แต่เสียอย่างเดียวมันมีเรือกวนเนาะ งั้นก็ฝากคลิปนี้ไว้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ไปสะพานใหม่ก่อนนะคน ย้ายหมาย ย้ายหมาย หมายแตก